สวัสดีค่ะ วันนี้ทำดอกชบากันนะคะ นางเอกของเราก็คือ cotton bud ค่ะ cotton bud ทำอะไรเอ่ย อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ เริ่มกันเลยค่ะ cotton bud มา1อันนะคะ ตัดหัวตัดท้ายทิ้งค่ะ พักไว้ แล้วก็นำอีก1อัน วัดที่ความยาว2เซนนะคะ2เซน เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็ใช้ที่สอยผ้านะคะ ผ่าเข้าไปประมาณเกือบเซนค่ะ อีกด้านหนึ่งทำเหมือนกันนะคะ แต่อีกด้านหนึ่งทำให้รอบหลอดเลยค่ะ ในแบบนี้แล้วกางออก คุณผู้ชมก็ใช้กรรไกร ซอยให้เป็นเส้นเล็กที่สุด ได้แล้วนะคะ ทำแบบนี้ทั้งหมด 9 ชิ้นค่ะ ชิ้นแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็นำอันแรกชิ้นแรกนะคะ แล้วก็ชิ้นที่1มา เสียบเข้าไปเลยค่ะ แบบนี้เนาะ เห็นไหมคะ ชิ้นต่อไปค่ะ เสียบไปเรื่อยๆ ได้แบบนี้เห็นไหมคะ ง่ายไหมเอ่ย คุณผู้ชมก็นำลวดมานะคะ ปลายลวด พับแบบนี้ ก็เสียบเข้าไปเลยค่ะ ก็ดึงมาให้อยู่ตรงปลายลวดพอดีนะคะ แบบนี้ นำยาทาเล็บมานะคะ Prapassorn จะทาแต้มด้วยยาทาเล็บ หนึ่งรอบแล้วนะคะ รอบที่สองนะคะ ได้แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมก็พักไว้ค่ะ ต่อไปเรามาทำดอกกันนะคะ หลอดเขียวมาค่ะ ขนาด 8 มิลนะคะ ตัดที่ความยาว 4 เซนค่ะ 4 เซน พับขึ้นมาประมาณเซนครึ่งนะคะ แบ่งเป็น 3 ส่วน ตัดปลายให้แหลมค่ะ ได้แบบนี้เนาะ พักไว้นะคะ ต่อไปนำหลอดสีมาค่ะ ตัดที่ความยาว 6 เซน คุณผู้ชมก็พับมาประมาณ 2 เซนนะคะ 2 เซน แบบนี้ ตัดเป็นรูปกลีบดอกค่ะ ด้านบนเราจะหยักๆนิดนึงนะคะ แบบนี้ ตัดตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ผ่าหลอดแบบนี้ ได้แบบนี้แล้วก็คุณผู้ชมก็คลายหลอดนะคะ ด้วยปลายกรรไกรค่ะ เอาสมุดหรือหนังสือรองนะคะ แล้วกลีบดอกจะนูนสวยค่ะ ได้แบบนี้แล้วเห็นไหมคะ ใช้ปลายเลื่อยเหล็ก แบบนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย Prapassorn ต้องการทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ คุณผู้ชมทำ5ชิ้นค่ะ ในแบบนี้เราคุณผู้ชมนำกลีบเลี้ยงที่เราทำไว้ตอนแรกนะคะ กางออกค่ะ นำกลีบที่1ใส่เข้าไป แบบนี้ เห็นไหมเอ่ย กลีบที่2รันไปเรื่อยนะคะ แบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้แล้วก็จัด ให้มันสวยงาม เห็นไหมเอ่ย แค่นี้เราก็ได้ดอกชบาสวยๆแล้วเห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ ให้คุณผู้ชมใส่กาวที่ด้านหลังตรงนี้นิดนึง มันจะได้ไม่เคลื่อนนะคะ แค่นี้เองเราก็ได้ชบาสวยๆแล้วนะคะ กับดอกมา ก็เสียบเข้าไปเลยค่ะ คุณผู้ชมก็กะให้มันเหมาะสมกันนะคะ ประมาณนี้ คุณผู้ชมก็ใส่กาว แบบนี้ค่ะ มันก็ดึงลงไปนะคะ รอให้กาวแห้งค่ะ กาวแห้งแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็นำเทปใส พันเข้าไปตรงนี้ค่ะ ตรงโคนนั้นดอก นี้เลยเนาะ เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้นะคะ แล้วก็พันด้วยฟอร์เทปนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะดอก ได้แบบนี้เนาะ พักไว้นะคะ ทำใบกันนะคะ นำหลอดขนาด 8 มิลมาค่ะ ผ่าหลอด คุณผู้ชมก็คลายหลอดนะคะ ด้วยใบเลื่อยเหล็กค่ะ เสร็จแล้วพับครึ่ง ด้านในนะคะ แบบนี้ แปะด้วยเทปใสค่ะ ได้แบบนี้เนาะ ต่อไป ลองด้วยหนังสืออีกแล้วนะคะ วาดเป็นรูปใบค่ะ ได้แบบนี้แล้ว ต่อไปก็ใส่กาวนะคะ นำลวดขนาด 10 เซนมาค่ะ วางไปตรงกลาง แล้วก็พับมา ตัดเป็นรูปใบค่ะ ใบชบามันจะออกหยักๆนิดนึงนะคะ หรือจะใช้กรรไกรซิกแซกก็ได้ค่ะ แค่นี้เราก็ได้ดอกชบาสวยๆแล้วเห็นไหมคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ